รีวิวเดินทางไกลกับลูกสองคนไปกัน ก่อนอื่นรอเช็คอินกันก่อนเลย วันนี้อาป้าไม่ได้เดินทางด้วย แต่มาส่งภรรยากับคุณลูก วันนี้ถือว่าโชคดี คนที่สนามบินไม่ค่อยเยอะ เอามาต่อคิวเช็คอินอาป้านั่งรอกับลูกบรรยากาศโดยทั่วไปก็จะประมาณนี้
บรรยากาศ
คนก็จะมีออเจาะแอะแจ๊ะต่อคิวขึ้นเครื่องสายการบินแอร์เอเชียสิเป็นจังใดเนาะมาดู
วันนี้นั่ง
react ลูกชายช่วงแรกจะเป็นไง แอบกังวลไห้ซะนอสิได้อยู่ดีบ่นอมือนี้ดูไม่ค่อยมีปัญหายังคงอารมณ์ดี
ช่วงแรกเลย
가자, 가자. 가자요, 인덕이. 10분?
โหลดกระเป๋าเรียบร้อย นั่งรอดูว่ากระเป๋าจะมีผิดปกติหรือไม่ 10 นาที ไปหาหมองนั่งบัดที่นี่โอ้ my god จังใดเนาะกับลูกชายสองคน
인덕이 울지 마, 알았지? 알았지?
괜찮나요?
무서워? 무서워요?
아유, 진짜.
아, 오케이, 오케이, 오케이. 엄마 가. 빨리 가. 아이고. 빨리 가. 빨리 가. เร็วๆเร็วๆมาเร็วๆ
ผ่านจุดเช็คอินไม่มีปัญหา แต่แอบทุลักทุเลตอนเดินตามหารถไฟ
여기, 여기 유모차. 빨리. 아이고. 앞에 있잖아. 힘들어? 어? 너 힘들어? 아니요? อย่าแลนมันสิล่มบักหลาสิล่มมันนะอีแม่ว่า <laughs> ไอ้ไอ้
ว่าด้วยความเป็นแม่รู้สึกห่วงลูกกลัวว่าลูกจะเหนื่อยเวลาเดินไปที่ gate กับบ่แม่นเลย
แต่มัน
มันบ่เมื่อยมันบ่นั่งรถเข็นให้ข่อยเลยข่อยเอามาแบกคักแน่รถเข็นก็ได้และดูพลังเหลือล้นเอาแล่นแล่นแล่น
내가 엄마 물 사줄게, 물. มึงก็ละบ่เมื่อยเนาะ 물 먹어? 물? 엄마 물 사줄게, 물. 물. 맛있어요? 아들? 그래. 오케이, 오케이, 오케이.
ถึงตอนนี้เวลาเกือบ5 ทุ่มแล้วแม่หิวกาแฟมาก บอกให้นั่งรอตรงโต๊ะก่อนนะ แม่จะไปกินกาแฟก็นั่งถาคอหมอเป็นแต่อีตนนั่งรอแบบว่าไม่หือไม่อือนั่งแกงขาไวๆถาแม่กินขนมไปพร้อมชิวๆและแล้วเราสองแม่ลูกก็เดินทางมาถึง
ค่ะ
gate รอขึ้นเครื่อง ลูกข่อยเป็นบุคคลอัธยาศัยดีอีหลีจ้าเห็นผู้ใดก็ย่างไปหาไปเว้านำเขาเบิดบ่ย่านกุลนายคักเด้อลูกชายนี่
인덕아 어디 간 거야? 진짜?
이모,
빨간디.
응?
빨간디.
빨간띠?
아, 그만
이모 집 갈 거야.
엄마 떠. 엄마 떠요.
응?
엄마 떠. 엄마 떠.
응.
이모 떠요, 빨리.
네.
Attention please. Aircraft refueling is in process.
<laughs>
For your safety, please remain seated and release your seatbelt.
안녕하세 요.
All electronic devices such as mobile
바다.
음.
phones, laptop computers are to be
까오.
음.
switched.
แล้วก็ถึงช่วงเวลาอันระทึกใจมาลุ้นไปด้วยกันว่าจะร้องหรือไม่ร้องตอนเครื่องบินแต่บอกได้เลยว่าช่วงนี้คุณลูกชายอัธยาศัยดีมาก
ขึ้น
ทักทายผู้โดยสารทุกคนที่ขึ้นเครื่อง안녕 안녕 สิเป็นจังไดน้อฮอดตอนเจ้าของสิเป็นจังได
응?
이모.
이모?
응.
이모 집이야?
네.
알았어.
เราจะเริ่มออกเดินทางตอนตี 1 5 นาทีตอนนี้เที่ยงคืน 45แล้ว โอ้ข่อยตื่นเต้นจักสิเป็นจังไดน้อลูกชายข่อย
응?
와, 이거. 응?
<laughs> 뭐야? อย่าเสียงดังหลาย
엄마 이거 만들
시끄러웠어.
엄마.
네. 응. 인덕이 시끄러웠어. 하지 마. 조용히. 알았지?
เริ่มออกอาการหาวนอนเพราะตอนนี้ก็เริ่มตี 1แล้ว แต่กระเที่ยวไฟติ่งแม่อยู่บ่เศร้าเด้อจ้าแล้วก่อนเครื่องขึ้น
สรุป
5 นาที อินท็อกโอ้ค่อยโล่งใจคักแล้วเราก็เดินทางมาถึงไทยอย่างปลอดภัยและเรียบร้อยจ้าหอดบ้านหน้าแล้ว
หลับ
หาเก็บดอกแคไปกินกับป่นสาก่อนรอบนี้แอบกังวลมาก
การเดินทาง
แต่แล้วก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ น้องก็ไม่ร้องแถมอารมณ์ดีด้วย ตอนปลุกลงเครื่องตอนตี 4ผ่านฉลุย 안녕하세요.